สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแค่เสียงนะคะ คือวันนี้ จะมาโอนเงินให้กับผู้โชคดีของวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ ที่ได้เงินรางวัลจากการสุ่มวงล้อของเพจเด็กวัด and the Temple Dog ไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าบัญชีธนาคารกันแล้วนะคะ อยู่ในแอป KBank นั่นเองก็เดี๋ยวจะเริ่มโอนจากผู้โชคดีที่ได้ 5,000 บาทก่อนเลยนะคะ มาเริ่มเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่ข้อความลงไปนิดนึงนะคะ ขออนุญาตพิมพ์สั้นๆนะคะ เพราะว่าข้อความตรงนี้มันเป็นแค่แบบบันทึกช่วยจำมันก็จะพิมพ์ยาวมากไม่ได้นั่นเองค่ะ โอเค คุณมานะก้อนหนู 5,000 บาทโอนแล้ว เรียบร้อยไปแล้ว1ท่านนะคะ มาคนต่อไป คุณทองจันทร์นั่นเองค่ะ คนที่สอง เรียบร้อย ต่อไปสำหรับผู้ที่ได้รางวัลใหญ่ 11,000 บาท 11,000 บาท คุณสมศักดิ์พลอยขุนทศนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับเงินรางวัลจากกิจกรรม 11.11 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะมาเจอกันอีกใน 12.12 แน่นอนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เงินรางวัลจากกิจกรรมที่ผ่านๆมานะคะ ตัวเลขเดิมของคุณที่ร่วมสนุกไว้นะคะ ยังสามารถลุ้นได้อีกวันของเดือนหน้า 12.12 อีกแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเพจเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ แล้วก็กดแชร์โพสต์ ร่วมกิจกรรมแจกเงินนี้แล้วก็คลิปอื่นๆของทางเพจด้วยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอย้ำอีกทีนึงก็คือฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube เด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชิญชวนทุกพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆรอบตัวนะคะ มาร่วมกิจกรรมจากทางเพจเด็กวัด and the Temple Dog ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ